ในหัวข้อนี้ผมจะแนะนำถึงการใช้งาน Brush Tool ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้วาดรูปในรูปแบบหนึ่ง Brush Tool นั้นจะเปรียบเสมือนกับแปรงทาสี ซึ่งเราสามารถใช้วาดรูปและระบายสีได้ โดยลักษณะที่สำคัญของ Brush Tool ก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นสีของพื้นผิว จะไม่ได้ผลลัพธ์เป็น stroke นะครับ แตกต่างจาก Pencil Pencil เมื่อวาดรูปไปแล้วจะเป็น stroke แต่สำหรับ Brush นั้น Brush จะเป็น Fill หรือพื้นผิว เมื่อเราได้สีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถใช้ Brush ในการวาดรูปต่างๆ ตามที่เราต้องการได้ ในการใช้งาน Brush นั้นก็ยังมีโหมดที่น่าสนใจที่อยากแนะนำเพิ่มเติมนะครับ โดยในโหมดพื้นฐานที่สำคัญก็คือการเลือกขนาดของแปรงหรือ Brush หรือการเลือกลักษณะของแปรงหรือ Brush สามารถเลือกรูปแบบได้ตามต้องการ แต่สำหรับในกรณีถ้าเราใช้ Brush เพื่อทำการระบายสี จะมีโหมดในการที่ช่วยในการระบายสีดังนี้ครับ ในโหมดแรกก็คือ Paint Normal เมื่อเราทำการระบายสีลงไป ซ้อนทับ stroke หรือซ้อนทับ Fill เมื่อเราเคลื่อนย้ายสีที่ระบายลงไปซ้อนทับนั้น จะเห็นถึงการตัดกันของวัตถุเกิดขึ้น นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ Paint Normal ต่อมาในโหมดของ Paint Fills จะเป็นการระบายสีที่จะส่งผลเฉพาะ Fill เท่านั้น stroke จะไม่ได้รับผลกระทบไปด้วย สังเกตว่า stroke จะไม่ถูกซ้อนทับ แต่ Fill ถูกซ้อนทับโดยการระบายสีลงไป ต่อมาโหมด Paint Behind เป็นการวาดแล้วสีจะปรากฏอยู่ด้านหลัง นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ระบายสีลงไปสีจะอยู่ด้านหลัง วัตถุเดิมที่ถูกวาดมาก่อนหน้านั้น ต่อมาครับ Paint Selection จะเป็นการระบายสีเฉพาะสีที่ถูกเลือกเอาไว้ก่อนหน้านั้น เช่นผมทำการเลือกสีชมพูในบริเวณนี้ และเลือกใช้ Paint Selection นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ และต่อมาครับเป็นการ Paint Inside ในการ Paint Inside นั้น กรณีที่เราคลิกเมาส์ลงไปในพื้นผิววัตถุใดๆ หรือใน Object ใดๆ เมื่อเราทำการคลิกเมาส์ค้างเอาไว้แล้วระบาย เมื่อเราทำการคลิกเมาส์ลงไปที่พื้นผิวหรือ Object ใดๆ แล้วลากระบายสี สีจะปรากฏขึ้นมาเฉพาะพื้นผิวที่ถูกเลือกครั้งแรก หรือ Object แรกที่เราเลือกนั้น แล้วทั้งหมดนี้ก็คือการวาดรูปและการระบายสีด้วย Brush Tool ผมจะแนะนำถึง Deco Tool ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถวาดลวดลายหรือ Animation แบบสำเร็จรูปได้ เมื่อเราคลิกไปที่ Deco Tool แล้ว เราสามารถทำการเลือกลวดลายหรือ Animation ที่จะนำไปใช้งานได้ เช่นเลือก Wide Fill สามารถทำการวาดลวดลายลงไปได้ทั้งใน Stage และใน Object ใดๆนะครับ นี่ก็คือ Wide Fill และนี่ก็เป็น Grid Fill และนี่ก็เป็น Symmetry Brush 3D Brush Building Brush คลิกเมาส์ค้างเอาไว้แล้วลากกำหนดวัตถุได้ตามต้องการ Decorate Brush Fire Animation Flame Brush Flower Brush Lightning Brush Particle System Smoke Animation Tree Brush นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับกับการใช้ Deco Tool ในการวาดลวดลายและแอนิเมชันซึ่งกราฟิกที่ได้จาก Deco Tool นั้นจะเป็นเวกเตอร์กราฟิกนะครับ ผมจะแนะนำถึงการระบายสีด้วย Paint Bucket Tool ซึ่งสัญลักษณ์ก็คือถังสีจะใช้เพื่อการระบายสีลงไปนะครับ โดยเฉพาะการระบายสีลงไปในพื้นที่ที่มีพื้นที่ผิวปิด ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้ พื้นที่นี้ล้อมรอบด้วยกรอบหรือว่า stroke เป็นวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยม ผมใช้ Paint Bucket Tool ทำการเลือกสีที่ต้องการลงไป ในส่วนนี้จะไม่มี stroke นะครับ ก็ทำการเทลงไป สังเกตว่าในพื้นที่ผิวปิด ก็จะถูกการระบายสีลงไป และเช่นเดียวกันครับ fill หรือว่าพื้นผิวสีชมพูนี้ เมื่อผมทำการคลิกลงไปก็เป็นการระบายสีลงไป แต่สำหรับในกรณีถ้าหากว่าพื้นที่นั้นมีช่องว่าง หรือที่เราเรียกว่า gap เราจะไม่สามารถระบายสีลงไปได้ เพราะว่าโหมดพื้นฐานหรือโหมดเริ่มต้นในการระบายสีด้วย Paint Bucket Tool นั้น จะเป็นโหมด Don't Close Gaps ซึ่งจะเป็นโหมดที่ระบายสีลงไปได้เฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีช่องว่างเลย แต่กรณีถ้าหากเราเลือก Close Small Gaps หมายความว่ามีช่องว่างเล็กน้อยก็สามารถระบายสีลงไปได้ หรือ Close Medium Gaps ก็มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น ก็สามารถระบายสีลงไปได้ หรือ Close Large Gaps ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นการระบายสีลงไปแม้จะมีช่องว่างขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้ผมจะระบายสีลงไปโดยเลือกโหมดของ Close Small Gaps เมื่อระบายลงไปแล้วจะไม่สามารถระบายสีลงไปได้ ก็ลองเปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ขึ้น เมื่อเป็น Medium ก็สามารถระบายสีลงไปได้ นี่ก็คือโหมดเลือกขนาดของช่องว่างที่อนุญาตให้ระบายสีลงไป และสำหรับกรณีที่เราเลือกในโหมดของ Lock Fill จะเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับสี Gradient หรือสีที่มีการไล่โทนสี สำหรับกรณีแรกกรณีที่เราไม่ทำการ Lock Fill และเราจะระบายสีที่เป็น Gradient หรือการไล่โทนสี สังเกตว่าสีการไล่โทนสีลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ จะมีสีแดงที่สว่างอยู่ตรงกลางแล้วค่อยๆไล่เป็นรัศมีวงกลมไปจนมืด ผมจะใช้ Paint Bucket Tool ระบายสีลงไปนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ผมคลิกเมาส์บริเวณนี้ จุดศูนย์กลางของสี Gradient จะอยู่ที่บริเวณนี้ เมื่อผมคลิกเมาส์ที่บริเวณนี้ จุดศูนย์กลางของสี Gradient ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้ เมื่อผมคลิกลงไปที่บริเวณนี้ จุดศูนย์กลางของสี Gradient ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้ จะสังเกตว่าถ้าเราทำการคลิกสีทั้งหมดนั้น ในแต่ละจุดที่แตกต่างกันก็ผลลัพธ์แตกต่างกัน แต่ในกรณีถ้าเราต้องการให้การไล่โทนสีทั้ง 3 วัตถุที่ใช้สี Gradient นี้ เป็นสีที่มีการ Gradient แบบสอดคล้องกัน แสงและเงามาในทิศทางแบบเดียวกัน เราสามารถทำการเลือกโหมดได้ก็คือ Lock Fill ให้สังเกตดูนะครับ กรณีที่ผมเลือกทาสีในรูปแบบนี้ เมื่อคลิกลงไป และเมื่อคลิกลงไป จะเห็นถึงผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ บริเวณจุดศูนย์กลางของสีจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ แล้วไล่เป็นรัศมีลงไป จนกระทั่งมืดในบริเวณแบบนี้ นี่ก็เป็นการใช้งาน Paint Bucket Tool ในโหมดของ Lock Fill แล้วทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งาน Paint Bucket Tool ในการระบายสีของวัตถุ ผมจะแนะนำให้รู้จักกับ Ink Bottle Tool เราสามารถทำการคลิกลงไปที่ไอคอนนี้ แล้วมีแถบชุดคำสั่งให้เราเลือก Ink Bottle Tool Ink Bottle Tool นั้นจะเป็นเครื่องมือที่สามารถเติมเส้นหรือสโตรกให้กับชิ้นงานของเราได้ ในขณะนี้ผมได้ทำการวาดธงชาติไทยขึ้นมา โดยลักษณะก็คือมีแต่ fill หรือพื้นผิว ไม่มี stroke เลย กรณีที่ผมใช้ Ink Bottle Tool คลิกลงไปที่ fill ใดๆ บริเวณที่ขอบนั้น จะสังเกตได้ว่าจะมี stroke ปรากฏขึ้นมา นี่คือการใช้ Ink Bottle Tool ในการเติม stroke ลงไปให้กับชิ้นงานนะครับ แล้วนี่ก็คือการใช้งาน Ink Bottle Tool กรณีถ้าเราต้องการวาดวัตถุขึ้นมาใหม่ แล้วให้มีลักษณะเหมือนกับวัตถุต้นแบบ เราสามารถใช้เครื่องมือ Eyedropper Tool ในการคัดลอกต้นแบบไม่ว่าจะเป็น Stroke หรือ Fill ยกตัวอย่างเช่น ผมทำการคัดลอกในส่วนของรูปแบบของ Stroke นี่ก็คือรูปแบบของ Stroke นะครับ ซึ่งสไตล์ก็คือ Ragged เส้นขรุขระ Eyedropper Tool ก็จะทำการปรับรูปแบบของ Stroke ให้กับเราโดยอัตโนมัติ และเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Ink Bottle Tool พร้อมให้เราเปลี่ยนรูปแบบของ Stroke ได้ทันที เมื่อใช้ Eyedropper Tool คลิกไปที่ Fill ก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของ Fill และเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Paint Bucket Tool ให้กับเราได้ทันทีครับ สามารถระบายสีลงไปได้ เมื่อเราคัดลอก Stroke และ Fill ได้ตามต้องการแล้ว ก็สามารถทำการปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เพื่อให้ได้ภาพสมบูรณ์ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างการคัดลอกรูปแบบของ Stroke และ Fill เพื่อนำมาใช้ในการเป็นต้นแบบ เพื่อวาดและตกแต่งวัตถุที่สร้างขึ้นมาใหม่